สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ สามารถรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีกัน ในเดือนพฤษภาคมคุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง Knight of Cups นะคะ ข่าวคราวในเรื่องของความรักกำลังจะมีเข้ามานะคะ หนุ่มรูปงามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ความรักน่าจะหวานชื่นนะสำหรับคนลัคนาราศีกันในเดือนนี้ อ่า ถ้าคุณเคย อ่า เขาเรียกว่าไงอะ ผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนในเดือนนี้ คุณจะได้เจอรักแรกพบรักปาฏิหาริย์รัก รักที่เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตมาให้คุณ อืม หรืออาจจะเป็นรักที่คุณ คุณได้ไปอธิษฐานมาก็เป็นได้นะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่มีประเด็นแล้วรอคอยคู่ครองเนี่ย มันยังไม่มาสักทีรอจนรู้สึกว่า อ่า หมดกำลังใจจะรอก็ตามเนี่ย เขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวความรักคุณก็มาค่ะเดือนนี้เขาอาจจะมาปุบปับนะ อืม แต่ถ้าใครที่เคย เคยผิดหวังในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือเคยหย่าร้างแล้วรู้สึก อ่า รู้สึกหวาดกลัวกับการมีรักครั้งใหม่หรือว่ายังจมปลักอยู่กับอดีตที่มันเศร้า เขาบอกว่า เอ้ย อดีตที่มัน ที่มันทุกข์ อดีตที่มันไม่ดีเนี่ย ทิ้งทิ้งมันไปเถอะค่ะ อย่าไปมองเลยนะ ไอ้ถ้วยที่มันล้มไปแล้วเนี่ย ให้คุณหันหลังมาดู อ่า สองถ้วยที่ยังตั้งอยู่เห็นไหม มันมีคนดีๆ ที่เตรียมที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่รักแบบละมุนละมุนนะคะ ไม่ได้รักแบบดุเดือดหึงหวงตบตี เอ่อ กดขี่จุกจิกกัดอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ เป็นรักแบบนุ่มละมุนนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเจอ เจอ เจอแบบชนิดที่ว่าเจอปุ๊บ เอ่อ ตกหลุมรักปั๊บก็เป็นได้นะ เขาเรียกว่ารักแรกพบ รักปาฏิหาริย์ จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น เขาอยากให้คุณเริ่มต้นนะคะ เอ่อ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ น่ายกเสียจากว่าถ้าหากว่าคุณได้อธิษฐานจิตว่าเออคุณจะมุ่งเข้าสู่ทางธรรมอ่ะอันนั้นคุณอาจจะเลือกที่จะไม่เอาคู่ก็ได้ เพราะคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีคู่เพียงครั้งเดียวหรือสองครั้งในชีวิตก็จบเนาะคุณเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งกี่ภพกี่ชาตินะมีคู่ครองตั้งไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ยังไงยังไงชาติภพเนี้ยคุณได้เจอเจอคู่หลายคนอยู่แล้วค่ะแต่แค่จะบอกว่าครั้งเนี้ย อ่ามันจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ความรักจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือจะได้พบรักใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีเลยนะคะดีเลย รักของคุณอาจจะเป็นรักครั้งเก่าก็ได้นะคะที่คุณเคยเจอเจอมานานแล้วอ่าแล้วก็หยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ติดต่อได้พูดคุยได้เจรจากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ การกลับมาการกลับเข้ามาในครั้งนี้แม่หมอว่ารักค่อนข้างจะละมุนรักค่อนข้างจะเป็นความเห็นอกเห็นใจกันนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากกว่า ไม่ใช่แบบลักษณะหึงหวงกันนะคะ อ่าแปดเหรียญเขาบอกว่าคู่ของคุณจะเข้ามาแบบ take action น่ะจะเข้ามาแสดงแสดงความชัดเจนในความสัมพันธ์มากอย่างชนิดที่ว่าคุณเห็นได้ชัดเลยแหละนะ อืมอ่ะนะอาจจะเข้ามาแบบปุบปับก็ได้เนี่ย เออแล้วคู่ของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกับคุณนะคะจะต่างภูมิภาคก็ดีอ่า ต่างประเทศก็ดีนะ เป็นคนที่มีความฉลาดนะเป็นหนุ่มรูปงามสาวรูปสวยเลยค่ะต่อให้อายุต่างกับคุณมากๆก็ไม่ได้ดูแก่ค่ะเขาก็จะดูแบบหน้าตาดูภูมิฐานแต่งตัวแบบอ้อป้าแต่งตัวมีสไตล์แต่งตัวดีนะคะมีฉีดน้ำหงน้ำหอมอะไรหน่อยอะไรเงี้ยอ่อนๆอะไรเงี้ยที่คน คุณเวลาคุณเข้าใกล้แล้วคุณจะรู้สึกเคลิ้มไปกับเขาได้นะนะ อ่า การเงินการทองอ่าคุณจะ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณมีเหตุบางอย่างที่ต้องสูญเสียเงินไปหรือเศร้าโศกเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเงินทองไปนะในเดือนนี้ ในเดือนนี้ธุรกิจการเงินการทองคุณจะปังนะคะคุณจะปังเอ้ยการเงินจะเข้ารัวรัวรอบทิศเลยล่ะค่ะ คนอื่นเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อะแต่เศรษฐกิจในกระเป๋าคุณอะมันจะไปได้ดีนะคะอืมขยันนะคุณต้องขยันทำงานเขาบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จะทำอาชีพอะไรขุดความสามารถของคุณขึ้นมาทำค่ะอ่าเปิดยูทูบเบอร์เป็นหมอดูก็ได้สอนภาษาเก่งใช่ไหมก็สอนภาษาก็ได้เก่งภาษาอะไรก็สอนภาษานั้นเป็นยูทูบเบอร์สอนไปเลยค่ะไลฟ์สด TikTok สอนไปเลยเงินมันจะเข้ารัวๆยอดวิวมันจะสูงนะคะ คือธุรกิจช่องที่คุณเปิดอ่ะ มันจะขยายวงกว้างไปได้เร็วมีผู้ติดตามเยอะและเร็วนะคะนั่นคือการเงินคุณจะขยับเข้าได้เยอะด้วยนะ อืม คู่ของคุณจะเข้ามาแบบปุบปับด้วยนะคะอืมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนการทำช่องยูทูบเบอร์ก็โด่งดังแบบ แบบรวดเร็วอ่ะใช้เวลาไม่นานนะคะ อืมเก้าถ้วย ชีวิตความเป็นอยู่เดือนนี้แม่หมอก็มองว่าเรียบๆค่อนข้างจะสุขสบายแหละค่ะ เน้นในเรื่องของความความรัก ความรักที่จะเข้ามากับธุรกิจเงินทอง ธุรกิจส่วนตัวนะที่จะไปได้ดี อืม ใครที่รอคอยคนรักจากต่างถิ่นแดนไกลได้มานะคะ ได้มาและสุขสมหวังแล้วค่ะ Page of Swords อ่า สามไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่าสี่ไม้เท้าเห็นไหมมีเกณฑ์จะได้แต่งงานปุบปับนะ คนราศีกัน มีเกณฑ์ได้แต่งงานปุบปับ หรืออาจจะรวมไปถึงมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ธุรกิจเห็นไหมแม่หมอมองว่าคุณคุณอาจจะ กำลังไปเรียนหรือว่าเพิ่งศึกษาอยู่หรือว่าศึกษามาแล้วหมาดๆก็ได้คือไปเรียนคอร์สวิชาชีพสั้นๆ ไปเรียนเป็นยูทูบเบอร์ไปเรียนทำอาหารไปเรียนอ่าอะไรเกี่ยวกับวิชาชีพไปเรียนเป็นหมอดูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณเปิดช่อง คุณจะประสบความสำเร็จโดยใช้เวลาไม่นานนักนะคะ แล้วมีเกณฑ์หลายๆคนอาจจะได้ซื้อได้ขายบ้านหรือสร้างบ้าน การสร้างบ้านของคุณในเดือนนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะคะ จบ คือก่อนหน้านั้นสร้างบ้านอาจจะเป็นไงทุลักทุเล เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้คือไม่จบไม่สิ้นผู้รับเหมาก็มีปัญหาช่างก็ไม่มาลูกน้องก็โอ้โหขาดขาดหายหายเดี๋ยวก็เจอพายุไปต่อไม่ได้ก็แล้วแต่นะ แต่ในเดือนนี้ บ้านช่องอสังหาของคุณที่ทำทำไว้ว่าจะสำเร็จ และเดือนนี้หลายๆคนมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่ไปทางไกลนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อบ้าน แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ได้แต่งงานค่ะ ได้จดทะเบียนได้แต่งงานนะคะ รักดีโอ้ย The Judgment เป็นเดือนแห่งการจบ จบสิ้น จบสิ้นกรรมอะกรรมที่มันเป็นลักษณะกรรมทุกข์ระทมขมขื่นมานานนะคะ กรรมมันมีหลายแบบเนาะ บางอย่างก็เป็นกรรมแบบวิวาท เจอแบบโอ้โหคนวิวาทตลอดเวลา อ่า บางอย่างก็เป็นกรรมในเรื่องของความรักเขาทุกข์ระทมขมขื่น ไม่ว่าจะเจอใครที่ไหนก็รักสามเศร้าโดนทิ้งรักสามเศร้าวนอยู่อย่างนั้นอ่า แต่ จบนะคะ จบสิ้นบ่วงกรรมในเรื่องของรักคุด รักซ้อน รักที่มัน ไม่เคยสมหวัง ในเดือนนี้นะ จะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก จะได้แต่งงานมีครอบครัวแหละค่ะ โอ้ย แปดถ้วยเห็นไหม มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ แพ็คกระเป๋าเลยค่ะ แพ็คกระเป๋ารอเลยนะ ยังไงยังไงก็ได้เดินทางโยกย้ายเหมือนกับคุณอาจจะสร้างบ้านเสร็จแล้วอะ แต่คุณจะต้องเดินทางไปอยู่ที่อื่น ด้วยภารกิจก็ดี ด้วยอะไรก็ดีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณนะ มันจะมี มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ที่จะพลิกผันชีวิตคุณในรูปแบบใหม่หลายๆอย่างนะหลายๆอย่างแม่หมอมองว่าการโยกย้ายการเดินทางครั้งเนี้ย มันเป็นการปรับชีวิตใหม่ของคุณอะ ปรับรูปแบบชีวิตใหม่ของคุณ ที่มันดูจะน่าตื่นเต้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ คุณก็รอลุ้นนะคะว่าเอ้ยถ้าคุณโยกย้ายครั้งเนี้ยมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาหนึ่งละแม่หมอได้เจอคู่ได้แต่งงาน <laughs> สองก็คือคุณจะคุณจะดังอะถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์อยู่เดือนนี้คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณดังดังแน่ๆอืมมีเงินเข้ารัวๆๆนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยเป็นยูทูบเบอร์เริ่มทำเลยนะคะเริ่มทำได้เลยอย่ารอช้า อืม The Hierophant การจดทะเบียนการแต่งงานการจัดพิธีได้หมดนะคะคู่ของคุณก็ยังคงบ่งบอกนะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะต่างวัยกับคุณก็ได้ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับการอุปถัมภ์ อุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือที่อยู่อาศัยนะคะ หมายรวมถึงตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้ ได้เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์เลื่อนตำแหน่งหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะสนใจ ในความสามารถในช่องยูทูบเบอร์หรือในกิจการของคุณนะเขาเรียกว่าเข้าตา เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะในเดือนนี้และไอ้ที่มันเข้าตานี่แหละมันจะไปพลิกชีวิตของคุณน่ะจะเกิดปาฏิหาริย์ชีวิตของคุณครั้งใหม่นะคะเหมือนเปลี่ยนชะตาคุณใหม่เลยนะในเดือนเนี้ย มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อ่าอ๋อห้าเหรียญค่ะ ถ้าคุณเคยมีปัญหาถูกโกงเงินก็ดีถูกยักยอกทรัพย์สินก็ดีหรือสูญเสียเงินก้อนใหญ่ไปอ่ะ แบบที่มันไม่ควรจะเสียเขาเรียกว่ามันจบวิบากกรรมมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นวิบากกรรมเก่าที่คุณจะต้องเจอเจอ แต่มันเป็นวิบากกรรมที่ มันเจอแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่เห็นไหมพอจบวิบากกรรมตรงนี้ปั๊บ ปาฏิหาริย์ชีวิตมันเกิด อืมก็คือจะต้องเจอเจอวิบากกรรมนี้ก่อนนะ มันหมายถึงลักษณะแม่หมอว่าอาจจะไม่ไม่ได้เป็นลักษณะเรื่องของว่าจะต้องเกิดอุบัติเหตุอะไรถึงชีวิตไม่ใช่แต่เป็นลักษณะการสูญเสียทรัพย์การสูญเสียเงินทองการสูญเสียกิจการเพื่อที่จะเปลี่ยนอะไรชีวิตใหม่นะคะได้นะ อืมแต่เปลี่ยนไปแล้วดีนะคะดีอย่างน้อยมันก็จบวิบากกรรมไง อืมโหวิบากกรรมครั้งนี้เข้าใจแหละค่ะมันมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดเดือนนี้มันอาจจะมันอาจจะเกิดผ่านมาแล้วก็ได้นะคะผ่านมาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเมื่อสามเดือนสี่เดือนที่แล้วก็แล้วแต่แต่แล้วมันก็สร้างความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจความรู้สึกยอดแย่ฝังใจคุณอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ต้องไปกังวลมันค่ะมันเป็นจุดที่จะทำให้คุณเปลี่ยนรูปแบบชีวิตใหม่ ก็คือยังไงยังไงคุณก็ต้องเจอความสูญสิ้นหรือวิบากกรรมในรอบนี้นะคะ อืมเจ็ดไม้เท้าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะลุกขึ้นมาทันทีไม่ต้องย่อท้อไม่ต้องสิ้นหวังนะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คุณอยู่นะคะ อืมแล้วก็ยังไงยังไงต่อให้สมมติว่าคุณสร้างบ้านเสร็จแล้วคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ไม่ได้อยู่บ้านนะคะสร้างเสร็จเฉยๆอาจจะครอบครัวคุณอยู่ตัวคุณเองอาจจะต้องโยกย้ายไปที่อื่นนะเพื่อไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะไปสร้างงานก็ดีจะไปติดจะไปแล้วคือไปแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณอะแม่หมอแนะนำให้คุณไปนะแพ็คกระเป๋าอะค่ะ หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ King of Wands คุณอาจจะได้รับ ได้รับ ได้รับการสนับสนุน ได้รับการโปรโมทให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะเสนอตำแหน่งงานให้คุณก็ได้อย่างเช่นถ้าคุณเป็นหมอดูในเดือนนี้เกิดจบวิบากกรรมตรงเนี้ยแล้วย้ายถิ่นฐานอาจจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีศีลธรรมสูงๆมีความ มีความ มีความเขาเรียกว่าไงอ่ะมีความมียศศักดิ์อ่ะสมณศักดิ์หรือยศศักดิ์ที่สูงเขาอาจจะสนใจในความสามารถของคุณแล้วอาจจะให้คุณไปเป็นอะไรอ่ะ นักพยากรณ์ส่วนตัวของเขาก็ได้ทำให้คุณมีงานประจำตำแหน่งที่มั่นคงหรือธุรกิจที่คุณทำอ่ะมันอาจจะไปเข้าตา เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเขาอาจจะผลักดันสินค้าคุณน่ะให้มันมีการนำเข้าส่งออกได้ เอ่อแต่นำเข้าส่งออกก็ ถ้าทางอเมริกาก็อาจจะติดติดติดภาษีหน่อยนะทำให้ผู้ส่งออกก็อาจจะมีปัญหาสักหน่อยหนึ่งก็เน้นกินใช้ในไทยแล้วกันเนาะ <laughs> เออจะได้แบบช่วยไทยด้วยกันด้วย เอาเป็นว่าการงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจส่วนตัวของคุณมันจะปังแต่ถ้าคุณเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่เดือนนี้คุณจะมีไอเดียอะไรบางอย่างนะคะที่จับธุรกิจตัวใหม่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งจากงานเดิมที่มีอยู่แล้วถ้าตอนนี้คุณเป็นยูทูบเบอร์อยู่หรือมีกิจการงานประจำอยู่แม่หมอว่าคุณจะมีไอเดียปิ๊งอ่ะอาจจะเป็นแต่งหนังสือขายถ่ายรูปขายอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลป์ศิลป์ art art อะไรที่มันเกี่ยวกับความสามารถส่วนตัวแล้วคุณผลักเข้าสู่โลกโซเชียลแล้วมันสร้างมูลค่าเม็ดเงินให้คุณไม่ขาดสายอ่ะเหมือนยอดได้ทุกเดือนอ่ะเดือนละเยอะๆด้วยนะคะอย่างคุณเคยเห็นเขาถ่ายถ่ายรูปขายไหมถ่ายรูปแตงกวารูปเดียวถ่ายรูปเอ่อใบพลูด่างรูปเดียวอ่ะรูปนั้นอ่ะมูลค่าเป็นล้านเงินที่ได้เป็นล้านคือเขา ถ่ายแล้วส่งขายตามเว็บต่างๆส่งขายครั้งเดียวรูปไม่มีวันหมดอายุไงใครสนใจรูปนี้เอาไปเขาก็ต้องจ่ายเงินจ่ายเงินคือเงินมันได้เข้าเรื่อยๆบางคนแค่วาดรูปขายก็ได้แล้วบางคนแค่เล่านิทาน ช่องแล้วมันดังอ่ะเออมันมีคนติดตามเนี่ยเห็นไหมคุณจะได้ได้เงินจากตรงนี้ดังนั้นเขาบอกว่าเดือนเนี้ย คุณมีความสามารถพิเศษอะไรในตัวเองรีบขุดขุดขุดมันออกมานะคะแล้วรีบ รีบเอาออกมาใช้นะคะรีบผันตัวเองเข้าสู่ ยูทูบ แล้วก็ ทำงานได้เลยนะคะ เงินมันรอคุณอยู่อะแปดเหรียญเงินมันรอคุณอยู่นะ การงานใครที่เป็นงานประจำคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หลายๆคนการไปการโยกย้ายครั้งนี้ของคุณอย่างที่บอกว่าวิบากกรรมที่มันเกิดอ่ะมันเกิดเพราะจะพลิกชีวิตของคุณใหม่เนี่ยคุณจะไปเจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเสนอให้ตำแหน่งงานที่ดีกับคุณได้นะ อ่ากับอีก อ่ะกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงฐานะดีอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะ อาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลของเขานะคะเพื่อมาแต่งงานกับคุณมาสร้างบ้านอยู่กับคุณมาทำกิจการร่วมกับคุณคุณก็เลยมีชีวิตใหม่มีกิจการใหม่ได้แล้วก็มีเกณฑ์คุณอาจจะได้โยกย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะไอ้ไพ่ที่มันน่ากลัวขึ้นน่ะมันไม่ได้มีอะไร รุนแรงในเดือนนี้เพราะแม่หมอมองว่ามันอยู่ชั้นล่างเนาะมันผ่านไปแล้วอะมันเป็นอดีตที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมันจะต้องเกิดด้วยอาจจะโดนที่ทำงาน กดขี่ข่มเหงเพื่อนร่วมงานตะลุมบอลอะไรก็แล้วแต่นะคะจนคุณรู้สึกทำงานเหนื่อยจนจะตายจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้พลิกชีวิตใหม่ค่ะคนรักของคุณคนนี้อาจจะกลับมาอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครั้งสำคัญเลยก็ได้นะคะเอาเป็นว่าเดือนพฤษภานี้แม่หมอเห็นแต่สิ่งดีๆนะการเงินการทองธุรกิจใหม่และหมายถึงความสมหวังในเรื่องของความรักที่จะมีเข้ามาด้วยนะคะก็อธิษฐานหน้าไพ่ชุดนี้ให้เป็นของคุณเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ